ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีขาลหรือปีเสือ อยากจะรู้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีขาลต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องนะครับกังวลใจอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือเอ่อเรื่องของคนในครอบครัวหรือเครือญาติ ไม่ว่าคุณจะมีญาติเอ่อฝั่งตัวเองหรือว่าฝั่งแฟนก็แล้วแต่ ตอนนี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ เช่นญาติป่วย ญาติมีเหตุ มีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องเข้าไปยื่นมือยื่นไม้เข้าไปช่วยเหลือ หรืออย่างน้อยเข้าไปจัดแจงจัดการในสิ่งสำคัญหรือภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่หากไม่ใช่ในเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติ นั่นแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะย้ายไม่ว่าจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายงานเป็นไปได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีดาวนะครับที่จะโคจรตกในเรือนชะตาที่เสีย มันก็มีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายอย่างกระทันหันทันทีทันใด โดยที่คุณอาจจะยังไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือการโยกย้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของเนื้องาน เอ่อถ้าเป็นเรื่องของเนื้องานต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งงานของคุณตอนนี้มันมีเหตุ มันอาจจะเป็นนัยยะที่ด้านเอ่อไม่ดีก็ได้ แล้วก็ด้านดีก็ได้ แต่ถ้าเป็นด้านไม่ดีคือคุณอาจจะมีการย้ายงาน หรือย้ายแผนก หรือย้ายหน้าที่ หรือเต็มที่ที่สุดเลยก็คือย้ายสังกัดใหม่เลยนะครับ การย้ายมันก็อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจว่าย้ายแล้วมันจะดีไหมต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องไปปรับใหม่ ต้องไปหา คนรอบข้างใหม่ต้องไปเปิดตัวใหม่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและก็กังวลใจแต่อย่าเพิ่งกังวลใจไปก่อนนะครับผมเห็นว่ามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้เท่านั้นเองก็คือช่วงภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่ถ้าคุณอยู่กับมันแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันได้อย่างสมเหตุสมผลผมว่าพอพ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปแล้วปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีเรื่องราวให้ต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอิสระทำงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้คุณอาจจะ outdoor มากกว่าเลยไม่มีเอ่อเวลาที่จะต้องอยู่บ้านอยู่ช่องอาจจะต้องไปค้างคืนค้างแรมในต่างจังหวัดในที่โน้นในที่นี้นะครับไปกับกลุ่มไปกับคณะไปกับหัวหน้าไปทำภารกิจในเรื่องของงานใดงานหนึ่งนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้คุณอาจจะต้องไม่ได้อยู่ในที่เดิมนะครับหรือในจุดเดิมแต่ถ้ามันเป็นเรื่องงานนั่นแปลว่างานของคุณตอนนี้มันเหมือนว่าคุณต้องมีเรื่องของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาแต่การเดินทางจะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องดีหรือว่าเป็นเรื่องบวกสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนเพราะดวงของคุณตอนนี้มันต้องเดินทางไกลมันจะกลายเป็นเรื่องดีโอกาสที่คุณจะได้รับความสำเร็จเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เดินทางไกลก็ต้องเหนื่อยก็ต้องไฟท์ก็ต้อง active กับมันโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอิสระมันไม่มีรายได้หรือมีเงินเดือนสักเท่าไหร่ฉะนั้นก็ต้องดิ้นก็ต้องกระตือรือร้นขวนขวายจึงจะสามารถผ่านพ้นปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ไปได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้อะไรต่างๆมันไม่ค่อยดีนะสำหรับคนทุกๆคนนะครับฉะนั้นเราต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้พอปัญหามันค่อยๆคลี่คลายลงเดี๋ยวมันก็จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นปกติได้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องเรียนให้ฟังว่าตำแหน่งการเงินเนี่ยมันเหมือนคุณ ได้มาไม่เพียงพอติดลบด้วยหาได้ร้อยแต่จ่ายร้อยยี่ร้อยห้ามันเลยกลายเป็นว่าดินพอกหางหมูแล้วมันค่อยๆสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วซะด้วยซ้ำไปแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้การเงินมันยังตกเดินเสียอยู่ยังไม่ดีอยู่ฉะนั้นคุณต้องวางแผนในการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้มากเพราะอะไรครับเพราะบางทีมันหามาไม่ได้และพอมันไม่ได้มันก็ซีเรียสไปหมดเครียดไปหมดไปกู้หนี้ยืมสินหยิบยืมคนนู้นคนนี้บางทีมันก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยภาวะบ้านเมืองของเราตอนนี้มันเจ็บตัวกันทุกๆคนเลยจะพึ่งพาใครตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรฉะนั้นถ้าวันนี้ผมจะบอกว่าเวลาคุณได้เงินมาคุณต้องพยายามใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลอันไหนที่ ประคองไปได้ก็ประคองอันไหนที่มีความจำเป็นใช้จ่ายก่อนก็ต้องจ่ายในส่วนที่มันเป็นเรื่องจำเป็นอันไหนที่ยังพอที่จะต่อรองหรือดึงเวลาได้ก็ต้องดึงนะครับเพราะว่าบางทีบัตเจ็ตคือเงินน่ะมันมีก้อนเดียวแต่รายจ่ายเนี่ยมันมีหลายทางหลายก้อนเลยทีเดียวฉะนั้นก็ต้องบริหารการเงินให้ดีเพราะว่ามันยังเป็นแบบนี้ไปอีกสองเดือนก็คือเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนาด้วยฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่บริหารการเงินให้ดีนะครับถ้าผ่านสองเดือนนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องการเงินของคุณน่าจะคลี่คลายลงนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงความรักดูบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าดวงความรักของคุณในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่แต่งงานแต่งการมาแล้วตอนนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนักอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ตรงกันขัดแย้งกันทะเลาะกันหรือแม้กระทั่งมีความห่างเหินห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันความสัมพันธ์มันก็เลยแบบประเภทลุ่มลุ่มดอนดอนยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่หรือเกิดจากความระแวงสังหรณ์ใจหรือเอ่อไม่ค่อยจะแฮปปี้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงนี้แต่ผมอยากจะให้คุณพยายามหลับตาข้างหนึ่งนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีจะเป็นเรื่องแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นคิดได้แต่ในความเป็นจริงการคิดมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงซะทั้งหมดแต่เราคิดก่อนคิดเลยไปพอเวลามานั่งคุยนั่งเปิดใจกันมันก็เหมือนว่าเราไปจับผิดกับเขาจับผิดกับเธอมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ลงรอยกันแล้วก็เกิดความระแวงซึ่งกันและกันผมอยากจะให้คุณใจเย็นนิดนึงหลังจากผ่านกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมมั่นใจว่าปัญหาความรักของคุณมันน่าจะดีขึ้นหรืออย่างน้อยเกิดความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีเวลาให้กันและกันมากขึ้นก็ได้นะครับส่วนสำหรับคนโสดหรือกำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ยังถือว่ายังไม่ค่อยเต็มที่นักหรืออย่างน้อยเวลาแล้วก็มุมมองอาจจะยังไม่ค่อยลงล็อกยังไม่ได้เปิดใจเท่าที่ควรสำหรับคนที่กำลังเปิดใจอยู่นะอาจจะยัง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเร่งด่วนอย่าผลีผามอย่าใจร้อนนะครับเดี๋ยวใจร้อนแล้วเรื่องราวต่างๆมันก็จะเสียหายแล้วก็กลายเป็นว่าเสียเวลาเปล่าในการที่จะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครแล้วกำลังจะเปิดใจผมว่าดูกันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งผลีผามอย่าเพิ่งคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่เพราะบางทีการที่เรายังไม่ได้ศึกษาใครสักคนหนึ่งอย่างจริงๆจังๆมันต้องให้เวลานะครับให้โอกาสมันก็จะเห็นว่าเออคนที่เราคุยอยู่เนี่ยมีด้านดีหรือด้านเสียมากน้อยแค่ไหน เราก็จะสามารถที่จะประเมินได้ว่าคนที่เราคบอยู่เนี่ยสามารถไปต่อได้หรือเปล่า ฉะนั้นช่วงนี้ครึ่งเดือนแรกไม่ดี แต่ครึ่งเดือนหลังโอเคเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ตำแหน่งของดาวโชคลาภของคนที่เกิดในปีขาลยังไม่ดีนะ ถ้าจะมองถึงการเสี่ยงโชคซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แต่ถ้าคุณจะมีโชคมีลาภจากแดนไกลจากคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ อันนี้เชื่อมั่นว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้ หรือจะได้มาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน อะไรที่เราคาดคาดคิดมันจะไม่ได้ อะไรที่อะไรที่เราไม่คาดคิด แต่อาจจะได้เกินความคาดหมาย ส่วนใหญ่มักมันมักก็จะเป็นแบบนี้อยู่เสมออยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นในช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจ นอกเหนือจากเรื่องของความรักในเรื่องของการเสี่ยงโชคแล้ว ก็ต้องเอ่อกังวลใจเกี่ยวกับบุตรหลาน ถ้าใครมีบุตรหลานตอนนี้ก็อาจจะเอ่อเบื่อ เพราะว่าลูกลูกหลานของเราตอนนี้ซนหรือดื้อ หรือว่าทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ อย่างน้อยให้พ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ปัญหาเรื่องนี้ก็น่าจะคลี่คลายลง หรือไม่ก็เป็นเรื่องบริวารลูกน้องครับ เดี๋ยวออก เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวออก ทำงานให้เกิดความเสียหาย ก็ต้องพยายามควบคุมดูแล แล้วก็สอดส่องอย่าให้งานมันผ่านไป โดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบหรือไม่ได้ คิว ซี เดี๋ยวจะเจอปัญหาตามมาในภายหลัง ฉะนั้นคลิปนี้สำหรับคนที่เกิดในปีขาลก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ